สวัสดีครับ ที่จอดรถเราก็เสร็จแล้วนะครับ มุงหลังคาเรียบร้อย ข้างล่างเดี๋ยวรอรถไถมา ดัน ไอ้ส่วน เขียวๆนั้นมันก็คือคอกไก่ของเรานั่นเอง เหลือตีสังกะสีข้างหน้า สามด้านเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดู นี่ที่จอดรถเรา กว้างห้องละ3 เมตร ยาว 4 3 ห้อง 3 คูณ 4 3 ห้อง เดี๋ยวพาไปเดินดูเล้าไก่ ข้างนี้มันจะเป็น ทางทิศตะวันตก มันจะเป็นเวฟเลยเนี่ย ทางนี้ฝั่งทิศเหนือ เหลือทางนี้แหละ วันนี้ตีสังกะสีข้างล่างนี่แหละ ข้างบนนี้ก็ต้องตีแบบนี้นะ แต่ว่าเราดึงสแลนคร่าวๆไป เดี๋ยวไปดูอีกมุมหนึ่ง ด้านนี้เป็นด้านทิศ ใต้ มันก็จะเป็น ซิ่งๆหน่อย ว้าวๆแหวงแหวงแต่มันก็อุดรูแล้วเรียบร้อยแหละ ถ้าดูข้างบนมันจะเข้าท่าอยู่ ต่อย ด้านนี้ก็เป็นด้านหลังแหละ ด้านหลังทางทิศใต้แหละ ยืนอยู่ทางทิศใต้ตอนเนี้ย หลังคาโรงรถ ไปกันต่อ ด้านนี้เป็นด้านตะวันออก ตอนนี้ที่ตีสังกะสีแล้ว3ด้านแหละ ออกตกใต้ ไปดูข้างหน้ากัน ด้านนี้เป็นด้านหน้ายังไม่ได้ตี เดี๋ยวจะเริ่ม เร็วๆนี้ แพลนไป โรงรถนี่หันไปทางทิศเหนือ เล้าไก่กับทิศเหนือเหมือนกัน เดี๋ยวพาไปดูทางเข้า เล้าไก่ นี่คือทางเข้า ระยะยูคา2 เมตรทำ2 เมตรเลย ดึงสแลนนี่มาแล้วก็ดึงกลับ แต่ข้างล่างก็ตีสังกะสี ทับไปเลย เราทำห่วงคล้องเอา มันจะหาอุปกรณ์อย่างอื่นยาก ทางนี้เป็นด้านทิศ เหนือทางประตูทางเข้า เมื่อวานยกแคลิบอยเข้าไปแล้วแต่ข้างในเรายังไม่มี เล้าไก่ เล็กนะ แต่ก็จะทำอยู่ ก็ถือว่าโอเคนะ ความกว้างของทิศตะวันออกกับตะวันตกนี้14 เมตร ส่วนเหนือใต้นี่22 เมตร อันนี้ทิศตะวันออก ไปดูโรงรถอีกแป๊บหนึ่ง โรงรถ ก็ถ้าคอกไก่แล้วก็ย้ายมา เลยแหละอีกไม่กี่วันหรอก ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบ เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ